สำหรับคันนี้นะคะ น่าจะเป็นคันที่มาไวไปไวอีกแน่นอน เพราะว่าราคานี้จับต้องได้ราคานี้เท่า X1 นะคะ แต่ได้เป็น X3 เลย X3 เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการที่ได้เป็นรถหรูดูใหญ่แล้วก็เป็นดีเซลนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว BM X3 xDrive 2.0D Highline ปี 2012 ค่ะ ดูแล้วในตลาดมีเพียงคันเดียวเท่านั้น สีดำคือจะมีที่เราที่เดียวนะคะของปี 2012 นะคะ ด้านหลังนี่เราก็จะเห็นว่ามี park sensor ให้แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็น Highline ก็คือเป็น rack หลังคาโครเมียม คันนี้รถออกศูนย์ BM นะคะ รถออกศูนย์มิเลเนียม แล้วก็มีประวัติการ service ครบตลอดเลย เปิดขึ้นมานี่ก็ต้องโอ้โหว้าวเลย เพราะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ดูสไตล์สปอร์ต อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ ตัวสติกเกอร์นี้ เลขไมล์คันนี้นะคะ ปี 2012 เลขไมล์อยู่ที่140,000ค่ะ ก็ถือว่าเป็นระยะการใช้งานตามปกตินะคะ X3 นี่ก็จะเป็นจอ command อยู่ด้านตรงกลาง ปุ่ม controller นะคะ ที่อยู่ตรงคอนโซล แล้วก็ความเนี้ยบแล้วก็ การที่เขาดูแลรักษามาเนี่ยค่ะ เบาะอย่างที่น้องเฟรมบอกนะคะ ยังเนี้ยบเรียบร้อยอยู่เลย ข้างหลังนี่
สวยมากๆเลยครับผมไม่เป็นสปอร์ตอย่างเดียวผมว่าดูภายในเนี่ยดูเป็น luxury ด้วยนะ
โอ้โหมีแอร์อยู่ข้างหลังนะคะ ก็ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งโดยสบายอ๋อแล้วก็อันนี้นะคะ อย่างที่ได้บอกไว้ว่า เจ้าของคนก่อนนะคะ ก็ได้เข้าศูนย์ตลอดเรามีประวัติเอาไว้นะคะ ตั้งแต่ไมล์แรกๆจนถึงไมล์สุดท้ายที่เข้าศูนย์เลยอ๋อด้านหลังเมื่อเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางมากๆ ไปได้หลายคนแล้วก็ยังเก็บสัมภาระได้ด้วย
ใช่ครับ สภาพด้านหลังก็ยังดูใหม่อยู่เลยครับทุกคนก็จะรู้นะครับว่าเครื่องดีเซลเนี่ยใช้งานดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยอะไรด้วยก็คือแบบ
ค่ะ
คนนิยมใช้กันมากนะครับ
ใช่ก็คือเหมือนกับ
ทนนั่นเอง
ลืมเติมน้ำมันไปเลยค่ะ
ใช่ครับผม
เบาะข้างหน้านะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยครับแล้วก็มี memory ให้ด้วยครับ คันนี้เป็น8 speed นะครับก็คือเข้าเกียร์เนี่ยนุ่มนิ่มนวลนะครับ แล้วก็8 speed เนี่ยระยะ เข้าเกียร์เนี่ยก็จะไกลครับทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย
นอกเหนือจากเกียร์แล้วยังมีเรื่องของ โหมดของการขับขี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็จะมี Comfort Mode Eco Mode แล้วก็ Sport Mode นะคะ เลือกขับขี่ได้ตามใจเลย ราคาคันนี้นะคะ X3 นะคะ ปี 2012 ดีเซลคันนี้ ราคาเอื้อมถึงนะคะ 1,250,000 เท่านั้นเองนะคะ กับตรงนี้เลยค่ะ 1,250,000 บาทนะคะ ดาวเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 23,000 ถ้าดาว 40,000 ผ่อน 23,000 แต่ถ้าดาวกว่านี้นะคะ ก็ผ่อนน้อยลง และดอกเบี้ยของเรานะคะ ตอนนี้ราคาเนี่ยดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยของเรารถ Admire อยู่ที่ 2.99 เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นกับรถสุดหรูคันนี้ค่ะ ดอกเบี้ยไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะคะ สามารถเข้ามาคุยแล้วก็ทักมาได้นะคะ
ลองสังเกตฟังเสียงดูได้นะครับ เครื่องดีเซลของฝั่งยุโรปเนี่ยจะไม่ได้ดังมากนะครับ
อย่างที่เราบอกนะคะ ถึงแม้รถฝากขายเราก็ได้ ดูมาแล้วนะคะ ว่าเป็นรถที่สภาพเดิมเท่านั้นเราถึงรับฝากขายค่ะ เนียบทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็จุดที่เรามองไม่เห็นแล้วก็พอเปิดขึ้นมาดูก็ยังสวยสมบูรณ์นะคะก็